ใช่ตั้งใจว่าจะให้ดูไก่ค่ะแต่ลืม
มันเหมือนถ้ายกมีรถน้องโชคก็ต้อง vaske รถน้องโชคก็ต้อง ta vare น้องโชคต้องจ่ายรถเหมือนน้องโชคมันรถของโชคน้องโชคต้อง passe på ใช่ไหมคิดว่าข้างยกมีหมาน้องโชคก็ต้อง passe på หมาใช่ไหมมันก็
ใช่ค่ะ
เหมือนกัน
ชอบ
De gir det til dyr.
อ๋อเขาไว้ให้อันสัตว์กินนะ ตรงนี้ลูกเคยมาแล้วเหรอ
Nei. Skummelt første gang.
โอ้จะพาแม่ไปไหน บรรยากาศดูท้องฟ้าเป็นสีแดงนู่นกับต้นข้าว ดูบรรยากาศ โอ้สวยมาก ลูกจะเข้าไปดูวิวเหรอคะ
อืม
แม่ว่าวันนี้ไม่มี คน
Slapp av bitte litt etter jobb.
โอเคทำงานเหนื่อยใช่ไหมบ้างเหนื่อยไหมคะวันนี้ลูกอะ
Veldig.
เลิกงานเลิกโรงเรียนแล้วไปทำงาน
Etter skole.
เอกสิทธิ์ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะวัยรุ่นก็ต้องทำงาน ก็จะได้มีเงินซื้ออย่างที่เราชอบใช่ไหมคะ
Bra.
รถอีกแล้ว <laughs> เอาสองคันใช่ไหมคะโอ้ก็หาเงินเองซื้ออะไรก็ตามได้ โอ้วิวสวย หาเงินเองจ่ายเองมันสบายใจไง เงินของเราเราจะซื้ออะไรก็ไม่มีใครขัด แม่ก็ขัดไม่ได้ โอ้สวยมากเห็นไหมโอ้เขาเฮ้ยวิวสวยเราลงไปไหมคะ
Ja.
สวยดูค่ะ ท้องฟ้ามัน กี่โมงแล้วเนี่ยลูก
Kvart 7 over 8.
2 ทุ่มกว่า เงียบดีนะ สวยๆเมืองที่เราอยู่นี่เห็นไหมพระอาทิตย์ตกดินพริกค่ะ ที่ปิ้นมันเป็นที่จริงมันก็สุกพอที่จริงแกะแล้วมันยังไม่ได้กินไงจะกินวันนี้แหละ จะชิมให้ดูวันนี้แหละ <laughs> มาโชว์ทุเรียนมาโชว์ทุเรียน อันน้อยนี่แต่ก็โชว์นะคะ เพื่อสิ่งนี้จริงๆแท้นิดน้อยก็จะโชว์นะตามไม่มีกองพลงพลัง แต่ว่าสวย เนื้อกำลังแบบเฮิมนะคะเขาเรียกอะไรกำลังแบบกรอบๆอันนี้ก็จะสุกหวานไปหน่อยหนึ่งอะไรแบบนั้นรู้เนี่ยเพราะจิ้มลงไปก็รู้ค่ะ ประมาณนั้นค่ะให้ดูเนาะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆค่ะ มีแค่นี้แหละทุเรียนที่เอาออกมาจากกล่องเมื่อกี้เนี่ยค่ะ กล่องนี้ ก็มันก็จะมีให้ดูอ่ะอันนี้ชิ้นเนี้ยเนี่ยชิ้นเนี้ยอร่อยค่ะ รู้เลยเพราะว่ามันเนื้อครับจับไว้แน่นๆอ้าปากกว้างๆแล้วก็ยิ้มแล้วก็ยัดเข้าไป เล็กด้วย ชิ้นเล็กนี่มันจะหวานค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันนิ่มค่ะ ก็รู้แล้วมันหวาน บีให้ดูก่อนจากกัน เดี๋ยวจะเอานั่นมาให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะเอาเค้กครึ่งชิ้นมาชิมโชว์ด้วยนะคะ ไปด้วยนะคะ ก็เลยมาโชว์ทุเรียนอันน้อยนิดแต่ก็มาค่ะ ขอให้ได้มาเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูเค้กกันต่อไป อร่อยอร่อย มันอดใจไม่ได้ดู มันอดใจไม่ได้ที่จะกินให้มันหมดอีกนิดนึงอีกนะ <laughs> เปลี่ยนทางให้ดูบ้าง <laughs> มันกรอบ ต้องเย็นเสร็จก่อนแล้วค่อยจะกินอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ โอเค แต่ก็เอาถุงปิดไว้เพราะอะไรคะเมื่อคืนนี้ เขากินกันตอนกลางคืนค่ะ แต่ถ้าไม่กินเค้กตอนนั้น แล้วก็เลือกที่จะเอามากินตอนเลิกงานมาหรือว่าสายๆของอีกวันหนึ่งซึ่งตอนกลางคืน เขาแฟนกินไปแล้วนะ อันนี้ของไทยรัฐแบ่งไว้นั้น แฟนมาพอดีกันแล้วค่ะวิดีโอผัวเนี่ยก็จอบได้ว่าเราคุยอะไรกับใครอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะลืมตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ พอเขาได้ยินเราคุย เขาก็จะทำเป็นมา แล้วก็มาเปิดประตู <laughs> แง้มแง้มแบบว่า ดู เราก็จะถามว่ากินหรือเปล่า เมื่อกี้ถ้าถามเธอเอาไหมอะไรแบบเนี้ยเขาไม่เอา เพราะว่าอันนี้มันเป็นของเก่า ถ้าจะทำให้ดูอีกอย่าง เมื่อวานมันนิ่มอยู่ค่ะ ก็ซื้อมาทุเรียนแล้วก็ที่มันเหลือมันมีนิดนึง โอเคเนาะ แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันที่ร้านใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ ช่วยกดติดตามเธอด้วยนะคะ บ๊ายบาย